พี่น้องตอนนี้นะครับเนาะรถเราก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้รถมาแล้วพี่น้อง <laughs> ถอยมาเลยถอยมาเลยลูกพี่ น้องนะครับเนาะวันนี้เวลาเท่าไหร่พี่ไม้เดี๋ยวดูก่อนอัปเดตล่าสุดนะครับแล้วเดี๋ยวพอ ผมขอดูเวลาแป๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกลับบ้านกันนะครับตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองพี่น้องถอยมาทุกมาชูเลยพี่น้องเอ้ยกับโชเฟอร์ผมนะครับนี่ ทั้งวันเลยพี่น้องครับนี่ก็ไม่เป็นไร้นะครับเนาะฟ้าพี่น้อง
โอ ย
สุดยอด
นั่งกราบเขาขอให้ทำให้เสร็จเถอะ
นั่งลุ้นเขาเนาะช่วยเร่งเขานั่นแหละถ้าเราไม่อยู่เขาก็เร่ง
เขาถ้าเราออกเดินออกคิดแบบสิ
โน่เอออันนี้ก็ต้องอยู่พี่น้องโอเคไปมาเปิดไฟข้างนอกมีไฟไหมพี่น้องเปิดไฟหน่อยไปพี่น้องไป
มาเลยตะลุจำ Itu satu.
นั่นแหละไปเลยแล้วไปพี่น้องโอเคนะมันก็เปิดไฟมาโอเคไปพี่น้องมา
Basi baik mak sing menung te cho tuan cep tapi bin robo cep
รถ สบาย นี่โอเคไปพี่น้องพอดีนะครับเพิ่งเสร็จมาไปพี่น้องเอาของขึ้นรถไปกันเลยเราก็เสร็จเรียบร้อยเราก็มารับนะครับเนาะอัปเดตล่าสุดตอนนี้ก็เวลาประมาณ
đi.
เอ่อ สิบ แปดนาฬิกาสามสิบแปดไปพี่น้องลุยกลับบ้านกัน ป๊อตอนนี้ตอนกลับก็จะแน่นหน่อยนะ <laughs> ตอนมาก็จะสบายโอเคตอนนี้ก็จะแน่นๆนี้ได้อยู่ ครับเนาะ นี่ โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็แวะเข้าปั๊มนะครับเนาะเพื่อมากินข้าวหูเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ร่อยแรงร่อยแรงก็ว่าอร่อยมากนะครับเนาะนี่ครับผมนั่งตอนนี้เราก็แวะทานข้าวแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนาะ
ชะอำ
อัปเดตชะอำ
เพชรบุรี
เพชรบุรี
อำไม่ใช่ชะอำมันจะเข้ามันจะแยก
<laughs> พอเราออกมามืดแล้วก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นตรงไหนก็แวะกินข้าวนะครับเนาะ เพราะว่า กว่าจะได้กลับก็ไม่ได้กินข้าวกันเดี๋ยวก็เองเนาะแวะกินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาอัปเดตกันตอนถึงบุรีรัมย์ครับว่าจะถึงสัก กี่โมงครับตอนนี้เราเวลาอยู่ที่เดี๋ยวผมแวะเราตอนนี้เราแวะกินข้าวก็ เอ่อเวลาตอนนี้นะครับเนาะ เอ่อสิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับนี่มาเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันจากนั้นก็จะลุยต่อนะต้องปัญญาตัวหนัง ตอนนี้ข้าวหลังมากับอาหารนะครับร้านอาหาร อาหารใต้เขาบอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นแรงใต้นะร่อยแรงร่อยแรงพี่น้องอาหารร้านอาหารนี้ร่อยแรงเขาว่าสั้น
แรงและแพงด้วย
โอเคปะ อืมร่อยแรงไปตาร่อยแรง โอเคปะก็ให้ไปโยมกินข้าว นี่ครับ โอเคเนาะขออนุญาตกินข้าวแล้วนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะเดินทางต่อพี่น้อง เดี๋ยวจะผมจะถ่ายภาพตาปัญญาหน่อยเก็บได้ภาพไว้ โอเคพี่น้องหลังจากที่ แวะพักทานข้าวเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับตอนนี้เรา แวะพักกินข้าวที่ปั๊มน้ำมันนะครับน่าจะอยู่ที่ เพชรบุรีหรือเปล่าครับเนาะ ตรงนี้ผมไม่รู้อัปเดตนะครับเพื่อนร่วมเดินทางนะครับที่จอดรถห้องน้ำแล้วก็เอ่อตรงนั้นก็จะเป็นลุงแท่งของฝากพี่น้องข้างหลังนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นตรงไหนพี่น้องโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขอตัวนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อนะครับเนาะตรงนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อกี่เฮาเพชรบุรีบ่ตไรดอลเฮ้ย
เขาเก็บไว้ดีแยกไปกระอ่ำ
ฮะ แยกไปชะอำครับตรงนี้มันจะเป็นทางแยกเอ่อปั๊มตรงนี้นะครับน้องก็จะแยกไปชะอำไปเพชรบุรีปั๊มปตทพี่น้อง
มาไปถ่ายรูปไปเนี่ยเนอะเซลฟี่ได้นั่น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 มีที่ถ่ายรูปนั่น
นี่พาพี่น้องไปเดี๋ยวไปเชลฟี่ซะหน่อย
ครับมัน ลุงเท่งลุงเท่งลุงเท่ง
หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะครับก็แวะมาซื้อนี่ครับ ลุงเท่งของฝากพี่น้องอ๋อลุงเท่งของแท้ เขาบอกว่าลุงเท่งลุงเท่งพี่น้อง หนังลุงพี่น้องเราก็นึกว่าลุงเท่งเป็นดาราพี่น้อง นี่ครับลุงเท่งของแท้เลยพี่น้อง ก็จะเป็นตลาดนะครับน้องตรงนี้นะน้องเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายครับลุงเท่งหน่อยครับวันนี้อ๋อนี่ครับ เขาเรียกลุงเท่งพี่น้องของฝากลุงเท่งนะครับเนาะโอเคครับทุกคน นี่ก็แวะเติมน้ำมันนะครับเนาะ
พันหนึ่งหรือพันหนึ่งพันถ้วน
พันหนึ่งหรือว่าหนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหรือว่า
พันหนึ่งร้อยหนึ่งพันอ่าพี่น้อง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ผมว่านะครับเนาะ เมืองโอ่งครับราชบุรีผมเห็นโอ่งเมื่อกี้นะครับผมก็เลยคำนวณเอานะครับนะว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันอยู่ในเขต เมืองโอ่งหรือว่าราชบุรีพี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางมายังไม่ถึงครึ่งทางนะครับผมกะว่าน่าจะถึงกรุงเทพก็จะเป็นครึ่งทางพี่น้อง โอเคครับตอนนี้ผมอัปเดตอยู่ที่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับเนาะถึงปั๊มน้ำมันตรงนี้นะครับน่าจะเป็นราชบุรีเมืองโอ่งพี่น้องโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับเนาะเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆพี่น้องไปกันเลย โอเคพี่น้อง ตอนนี้เราจะจอดพักเบรกเข้าห้องน้ำแป๊บนึงพี่น้อยไปนี่ ไป เอ้ย ว้า เดี๋ยวหอยโอ้โห แข็งหมดเลยพี่น้องเลยนั่งนานไปหน่อย ตอนนี้เราถึงไงพี่โยงพี่โยง
บางปิ่นครับ
บางปะอินพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่บางปะอินนะครับเนาะเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำ พักรถกันแป๊บหนึ่งนะครับเนาะตอนนี้เวลาน่าจะเดี๋ยวดูเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเนาะบางปะอินพี่น้องตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับไปพี่น้อง ก็พักเบรกเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ ตอนนี้น่าจะครึ่งทางแล้วใช่ไหมเนี่ย
อีกหกสิบกิโลถึงสระบุรี
อีกหกสิบกิโลก็จะเข้าสระบุรีนะครับเนาะครึ่งทางแล้วมั้งพี่น้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงพี่น้อง โอเคพี่น้องหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะ เดินทางต่อนะครับน้องเมื่อกี้พี่ยงบอกว่าอีกหกสิบกิโลก็จะเข้าอะไรวะ สระบุรีเหรอ ไปพี่น้อง ลุยเดินทางกันต่อพี่น้องอีกยาวไกลพี่น้อง
จอดเซเว่นเนี่ย
นี่เราก็มาพักเบรกนะครับอีกรอบนะครับเข้าซื้อของแล้วก็ไปตลาดนัดตอนนี้เราก็อยู่ที่เซเว่นพี่น้อง เดี๋ยวผมไปหาเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับเนาะเอ่อน่าจะเป็นปากช่อง พี่น้องเดี๋ยวดูเวลานะครับ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งสามสิบแปดนะครับเนาะเราอยู่ที่ ปั๊มน้ำมันปากช่องพี่น้องก็เกือบถึงบ้านแล้วครับเนาะ พี่น้องเอ้ยน่าจะนอนได้นะครับเนาะ ที่นอนผม เล่นวิ่ง เก้าสิบร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใครจะไปหลับลงวะเนี่ย <laughs> ไปน้องขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ โอเคพี่น้องนะครับเนาะตอนนี้เราก็ เราก็มาถึงอำเภอประโคนชัยนะครับเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องก็อีกไม่ กี่กิโลนะครับเดี๋ยวเราก็จากตรงนี้ไปบ้านก็ประมาณสิบสองกิโลนะครับเนาะตอนนี้ก็ตีสี่ห้าสิบแล้วพี่น้องเราก็เกือบถึงบ้านนะครับเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเนาะจะอัปเดตให้ถึงบ้านว่าประมาณเอ่อเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้าน ถึงอำเภอประโคนชัยนะครับเนาะก็เกือบถึงบ้านนะครับนี่เพราะว่าเขาพักเบรกกันแล้วก็ พี่ยุ่นครับเนาะไปกดตังค์นะครับเนาะเพื่อเอามาจ่ายค่ารถหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปถึงบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตแล้วก็จบคลิปกันนะครับเนาะระยะทางการเดินทางนะครับเนาะไม่ธรรมดาครับเมื่อวานอัปเดตผิดไปนะครับขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ผมว่าสามร้อยโลนะครับเนาะจากตรงนี้ไปกรุงเทพก็สามร้อยโลนะครับเนาะจากกรุงเทพไปประจวบก็ประมาณสี่ร้อยกิโลนะครับอัปเดตล่าสุดเจ็ดร้อยกิโลพี่น้องไปกับ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลพี่น้องวันนี้นะครับเนาะ เมื่อวานกับวันนี้ พี่น้องการเดินทางยาวไกลมากนะครับเนาะไปต่อกันอีกนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเนาะเดี๋ยวเขาก็จะ เราก็จะเดินทางต่อพี่น้องโอเคครับทุกคนไปกันเลย อ่าฮอดบ้านเราแล้วพี่น้อง โอ้ยเบาอยู่ไหนเราอยู่ข้างล่างแล้วมั้งใช่ไหม อือหือ เบาอยู่ข้างในตรงนู้น
อ่า
จะเอามานี่บอกนี่ไงเออนี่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 มัน
มันน่าทางมันน่าทางจี
มันได้ต้องจีนอะไรทางด้านต้องจี
ทางจีได้ยิงไงโอ้
เดี๋ยวสายลน
มือ
โอเค
ทางจีตู้ เท่ของ
เงี้ยยังงานอนุไหมนะ
ไปไหนไปไปดูปุ๋ยครับ
ไปโอเคพี่น้องฮอดบ้านแล้วนี่ครับ ไปเดี๋ยวไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านครับตีห้า สามสิบโอเคทุกคนก็
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมจุงกะสวัสดีครับผม